เป็นประธานจุดธูปเทียนที่โต๊ะหมู่บูชา พระรัตนตรัยนะครับ
เน้นช่องกลางได้ ผู้นำกราบ
จบลำดับต่อไปขอเจริญพร คุณโยมโสพลห้วยไม้ณอยุธยานะครับ ได้ เปิดกรวยที่หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเจริญพร
เสียงจุดกลาง
ญาติโยมยืนนะโยมนะยืน ขึ้นทำความเคารพนะครับ ครับและขอเจริญพรคุณโยมอิทธิพลศรียานนท์นะครับ เปิดกรวยที่ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าครับ
พวกเรานั่ง
คุณโยมนั่งลงได้เลยครับ
กราบพร้อมกันขึ้นพร้อมกันนะโมพุทธายะ กราบ นะโมพุทธายะ กราบ นะโมพุทธายะขึ้น
เครื่องสักการะถวายหลวงพ่ออุปัชฌาย์ เปิดกรวยออกแล้วก็ถวาย วางลงแล้วถวาย ข้างหน้าอยู่ข้างหน้านะครับ ถ่ายข้างก่อน กราบลงอีกครั้งหนึ่ง กราบพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งกราบ
กราบ ขึ้นพร้อมกัน
กราบ ตกลงไป เข้าที่ ว่าไปตามลำดับเลยนะที่ซ้อมไว้เอาผ้าไว้ในมือทุกองค์ ไมค์ไปใกล้ปากนะ
เอสาหัง ภันเต สุจิระปรินิพพุตัมปิ ตัง ภควันตัง สรณังคัจฉามิ ธัมมัญจะ ภิกขุสังฆัญจะ อภัยหัง ภันเต ตัสสะ ภะคะวะโต ธัมมาวินเย ปัพพัชชัง ทุติยัมปะหัง ภันเต สุจิระปรินิพพุตัมปิ ตัง ภควันตัง สรณังคัจฉามิ ธัมมัญจะ ภิกขุสังฆัญจะ อภัยหัง ภันเต ตัสสะ ภะคะวะโต ธัมมาวินเย ปัพพัชชัง ตติยัมปะหัง ภันเต สุจิระปรินิพพุตัมปิ ตัง ภควันตัง สรณังคัจฉามิ ธัมมัญจะ ภิกขุสังฆัญจะ อภัยหัง ภันเต ตัสสะ ภะคะวะโต ธัมมาวินเย ปัพพัชชัง อหัง ภันเต ปัพพัชชัง ยาจามิ อิมานิ กาสายานิ ทวัฏฐานิ คเหตวา ปัพพาเชทะ มัง ภันเต อนุกัมปัง อุปาทายะ ทุติยัมปิ อหัง ภันเต ปัพพัชชัง ยาจามิ อิมานิ กาสายานิ วัฏฐานิ คเหตวา ปัพพาเชทะ มัง ภันเต อนุกัมปัง อุปาทายะ ตติยัมปิ อหัง ภันเต ปัพพัชชัง ยาจามิ อิมานิ กาสายานิ วัฏฐานิ คเหตวา ปัพพาเชทะ มัง ภันเต อนุกัมปัง อุปาทายะ
แจกให้ก่อน
เอาไว้ข้างๆ ก่อนนั่ง
แต่เราวางผ้าไว้ด้านข้างก่อน
นั่ง
เราพนมมือ
ว่า
เดี๋ยวฟังโอวาทจากหลวงพ่อก่อน
ฟังว่า นั่งรับฟังโอวาท พอดีหูอื้อ ได้ยินไหมได้ยินครับนะ วันนี้ เธอทั้งหลาย นะได้ น้อมนำผ้ากาสาวะ คือผ้ากาสาวพัส ผ้าไตรจีวร ซึ่งถือว่าเป็นธงชัย ของ พระอรหันต์ เป็นสัญลักษณ์แห่งพระพุทธศาสนา ได้มากล่าว คำขอบรรพชา คือขอบวชเณร กับพระอุปัชฌาย์ ซึ่งตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ภาวะ ของ เธอทั้งหลายเนี่ย ก็จะเปลี่ยนจาก การเป็นคนทั่วไปธรรมดาเข้าสู่ภาวะแห่งเพศบรรพชิต โดยการเป็นบรรพชิตเนี่ยก็เริ่มด้วย การเป็นสามเณรก่อน สามเณรเนี่ยถือว่าเป็น ปฐมบท ถือว่าเป็น จุดเริ่มแรก เข้าสู่ความเป็นพระภิกษุ เพราะฉะนั้นก็จึงเรียกศัพท์ว่า บรรพชาอุปสมบท นะ แต่ของเรา ของพวกเธอทั้งหลายเนี่ยเอาแค่เพียงบรรพชาก็พอ ให้รักษาศีล10 อันนี้ก็มีความแตกต่างกับ ญาติโยมทั่วๆไปหรือตอนที่หนูเป็นเด็กละ จากรักษาศีลห้า ก็มารักษาศีล10เพิ่มขึ้นมาอีก5ข้อ วันนี้ถือว่าเป็นวันมงคล สำหรับตัวเธอ และ ผู้ปกครองพ่อแม่ญาติพี่น้องผู้อุปการะผู้เป็นเจ้าภาพ ในการบรรพชา ซึ่งปีนี้เป็นปีพิเศษ พุทธศาสนิกชนพระสงฆ์นิกรชาวไทย ได้ร่วมใจกัน ทำคุณงามความดีเป็นกรณีพิเศษ เนื่องจากว่า เป็นวันที่ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ ทรงมีพระชนมายุ ครบ 72 พระชันษา ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 เพราะฉะนั้นพระสงฆ์นิกร ทุกหมู่เหล่า ได้พร้อมใจกันทำคุณงามความดี โดยการส่งลูกหลานเข้าไปบวชบ้าง ได้มีส่วนร่วม ในการสร้างกุศลคุณงามความดีที่เรียกว่า เป็นปุญญภาคี น้อมถวาย แด่ ในหลวง ของพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า และอีกสำคัญ ประการหนึ่ง นั่นก็คือช่วงเวลานี้เนี่ย เป็นช่วง ที่พระสงฆ์นิกรชาวไทย ก็จะบวชเณร บวชสามเณร บรรพชาสามเณรเนี่ย เพื่ออุทิศ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่กรมสมเด็จพระกนิษฐา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ในวัน พระราชสมภพของพระองค์ท่านในวันที่ 2 เมษายน เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ไปจนถึงเดือนมิถุนายน จนถึงกรกฎาคมเนี่ย เราจะเห็น เราจะทราบองค์กรหน่วยงานส่วนราชการต่างๆเนี่ย จะจัดให้มีพิธีบรรพชาอุปสมบท กัน ไปตามลำดับ โรงเรียนวัดสังเวชของเรานั้น เป็นโรงเรียนวิถีพุทธ ก็ได้ สนอง นโยบายของคณะสงฆ์ประการหนึ่ง และก็ตั้งใจ ได้ ให้ เด็กกุลบุตรได้เข้ามาบวช เพื่อถวายอุทิศเป็นพระราชกุศล ดังกล่าวแล้ว แต่ที่สำคัญนั้น ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมใหญ่ ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรม ที่เป็นบุญกุศลเช่นนี้ให้มีขึ้น เพื่อจะได้ เปิดโอกาสให้เด็กเข้ามาได้รับการอบรม นะมาอบมารม มาบ่มนิสัย มาฝึก นะ ให้เป็นคน ดี มีคุณธรรม เพราะเด็กก็เสมือนผ้าขาว ถ้าเราแนะเรานำในทางที่ดี เขาก็จะได้ จดได้จำ ไม่ได้ใช้เวลา ว่าง ไปโดยเปล่าประโยชน์ จึงจัดโครงการปิดเทอมเติมธรรมขึ้น ปีนี้เป็นปีที่2นะ การบรรพชาเป็นสามเณรก็ดี การอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ในบวรพุทธศาสนาก็ดีเนี่ย ถือว่าเป็นบุญใหญ่ นะ เป็นบุญใหญ่ของพ่อของแม่ของผู้ปกครอง ของเจ้าภาพทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราประกาศบุญไปเนี่ย ญาติโยมจะสนใจ นะ สนใจเป็นพิเศษ จะได้มีส่วนร่วม บางท่านก็อาจจะไม่มีลูกมีหลาน นะ อาจจะไม่มีลูกแต่มีหลาน ก็อยากจะ มีส่วนร่วม มีส่วนบุญใหญ่ในครั้งนี้ในแต่ละครั้งที่ทางวัดประกาศให้ทราบไป การบวชเป็นสามเณรเนี่ย มีมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้า นะ สามเณรรูปแรก ที่บวชในพุทธศาสนาก็ไม่ใช่ใครหรอก ก็คือพระโอรสของเจ้าชายสิทธัตถะ ซึ่งต่อมา ได้ตรัสรู้ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราเคารพนับถือนั่นเอง ตอนนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเจ้าชายสิทธัตถะ นะเป็น เขาเรียกว่าสยามกุฎ ไม่ใช่สยามกุฎ เป็นมกุฎราชกุมาร นะ แห่งกรุงกบิลพัส พระองค์เสด็จ ออกบวช ในคืนที่ พระวรชายาประสูติพระโอรส ซึ่งมีชื่อว่าพระราหุลน่ะ พอพระองค์ตรัสรู้เป็นพระ สัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ย ก็เสด็จกลับไปบ้านเกิดเมืองนอนคือกรุงกบิลพัส พระนาง <coughs> ยโสธราพิมพานะ ซึ่งเป็นพระวรชายาของมเหสีของพระองค์ท่านสมัยที่ท่านเป็นฆราวาสนั่นนะ ก็ แต่งองค์ทรงเครื่องนะลูกชายคือพระราหุล นะพระราหุล บอกว่า มีพระมาที่ เมืองที่บ้านที่เมืองของเราเนี้ย ให้ลูก จงไปหานะจงไปหาแล้วจงไปกราบ ไปกราบแล้วให้ขอสมบัติ
กองนั่น
นะให้ขอสมบัติ
กองปลาทั้งสองกอง
เพราะจำเดิมแต่เจ้าเกิดมานั้นเจ้าก็ไม่ได้เห็นหน้าพ่อเพราะพ่อของเจ้าจากไปในวันที่
ใส่
แม่คลอดพอดีเลย หนูไม่รู้จักหรอกพ่อเป็นใคร เวลาหนูไปนะดูเลยนะพระองค์ที่นั่งอยู่ท่ามกลางพระสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย องค์นั้นแหละคือพ่อของเจ้า ก็แต่งองค์ทรงเครื่องกษัตริย์น้อยนะเป็นกุมารน้อยๆแต่งองค์ทรงเครื่องเรียบร้อยแล้วก็ ให้ กุมารราหุลเนี่ยเข้าไป ไปหา พระพุทธเจ้า พอไป ที่ พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดนะ กุมารน้อยเนี่ยพระราชกุมารน้อยราหุลเนี่ย ก็ตกตะลึงนะ ตกใจเห็น บอกว่านี่เหรอพ่อเหรอเนี่ยโอ้โห ทำไมท่าน เปล่งปลั่งมีรัศมี สมัยปัจจุบันนี้ก็เลยมีออร่านะรัศมี มีบุคลิกลักษณะ สม เป็นมหาบุรุษนะเขาเรียกมหาบุรุษมี เขาเรียกว่า มีบุคลิกภาพดีมากๆอ่ะขนาดลูกชายยังตกตะลึงเลยนะตกตะลึงว่านี่เหรอพ่อของเรา ที่แม่สอนบอกว่าให้มาขอทรัพย์สมบัตินั่นน่ะลืมหมดเลย นะลืมหมดเลย
กลายเป็นเดินบวชเลย
เพราะพระพุทธเจ้าท่าน พิจารณาแล้วว่าทรัพย์สมบัตินอกกายเนี่ย ให้ไปมันก็หมด นะ ต่อให้เป็นทรัพย์สมบัติราชสมบัติทั้งหลายเนี่ยสมัยโบราณเนี่ย คือก่อนไปนี่แม่สอนว่าให้ไปรีบขอนะเพราะว่าต่อไปหนูจะได้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน ธรรมดาว่าทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ถ้าใครไม่มีลูกชายเนี่ย ถ้าตายไปเนี่ยเขาจะริบเข้าเป็นของหลวงหมดเลย ให้ลูกรีบไปขอ โดยทายาทก็มีสิทธิ์อยู่แล้ว ปรากฏว่าพระราหุลไปนี่ตกตะลึงหมด ตกตะลึงในบุคลิกลักษณะบุคลิกภาพของพ่อ คือเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว